มาดูตำแหน่งต่อมานะครับตำแหน่งในเรื่องของอุปสรรคศัตรูนะเรามาดูในฝั่งของเอ่ออาริแล้วก็วินาศนะครับไพ่ขึ้นเป็นเอ่อหนึ่งดาบ ในเรื่องอุปสรรคนะมาจากการตัดสินใจของตัวคุณนี่แหละนะครับหนึ่งดาบเนี่ยคือการที่คุณจะพร้อมที่จะฝ่าฟันทำทุกสิ่งอย่างด้วยความรู้ความสามารถนะไอ้สิ่งที่มันฝ่าฟันทำไปบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนมั่นใจอะไรบางอย่างเกินไปหรือว่าไม่ทำอะไรเลยด้วยนะเพราะไพ่ขึ้นข้างเป็นเรื่องของสี่ถ้วยนะคือมันมันเหมือนจะ ทำตามอารมณ์ตัวเองจนเกินไปบางทีเบื่อก็ไม่ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำดีกว่าอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นสิ่งที่คุณอยากจะ ปลีกหนีเออไม่อยากจะไปสนใจใส่ใจกับเรื่องสิ่งที่มันเป็น ปัญหาที่เข้ามาสิ่งรอบข้างของผู้คนนะมันก็เริ่มทำให้เป็นปัญหาได้นะเออมันเป็นอุปสรรคได้ด้วยนะเพราะว่าหากคุณทำอะไรตามใจตัวเองจนเกินไปเนี่ยความสำเร็จมันเกิดขึ้นยากนะหากคุณยิ่งจะทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างหรือโอกาสอะไรบางอย่างมาเนี่ยและมีการแบบละเลยไม่สนใจไม่ใส่ใจโอกาสไม่ได้มาบ่อยๆนะเออมันทำให้คุณเนี่ยพลาดโอกาสได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่ขึ้นเป็นกำเนิดนะครับ ในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังคือการนี่แหละพอมันเกิดความรักแล้วเนี่ยบางบางครั้งไม่พร้อมนะเออตัวคุณไม่พร้อมใจไม่พร้อมเนี่ยมันกลัวกังวลไปหมดเลยนะครับในเรื่องสิ่งที่เข้ามาในสิ่งที่เป็นนะครับบางครั้งเนี่ยในที่ไพ่ขึ้นนะเป็นลูกเจี๊ยบเลยนะเออกำลังออกจากไข่พอดีนะทุกอย่างมันก็เป็นการที่จะเริ่มที่จะเริ่มต้นความรักแล้วนะครับเนี่ยในการนั้นมันเป็นเรื่องของที่คุณเองต้องปรับใจตัวให้ดีเพราะว่ามีเรื่องของการเก็บซ่อนทางความรู้สึกอยู่นะเออในเรื่องความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นทางใจตัวคุณเนี่ยต้องทำจิตใจตัวเองให้พร้อมที่จะรับความรักที่เข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นไต้ฮ่องกงนะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของการเสริมดวงนะครับในเรื่องของการให้ทานในเรื่องของการบริจาคในเรื่องของการทำบุญนะที่เกี่ยวกับมูลนิธิต่างๆนะครับการที่คุณได้สนับสนุนช่วยเหลือนะคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับไม่ว่าจะเป็นคนยากไร้ไม่ว่าจะเป็นเด็กกำพร้านะครับไม่ว่าจะเป็นสรรพสัตว์เนี่ยจะเป็นสิ่งที่หนุนนำให้เรื่องของความรักของคุณเนี่ยพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับทำให้พลังใจตัวคุณเพิ่มขึ้นนะครูบาอาจารย์บอกว่าพวกช่วงนี้หากคุณได้ช่วยเหลือหากได้บริจาคได้ทำบุญเนี่ยจะยิ่งส่งเสริมให้ความรักของตัวคุณนะดียิ่งขึ้นนะครับสองไปขึ้นในเรื่องของหมอชีวกโกมารภัจจ์นะครับพลังงานของหมอชีวกเนี่ยบ่งบอกเรื่องของการรักษาเยียวยานะครับดังนั้นในเรื่องของครูบาอาจารย์นะครับเน้นย้ำนะเรื่องของการรักษาจิตรักษาใจการสร้างพลังใจตัวคุณให้ดีขึ้นนะจงมีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับรักษาใจตัวเองนะอย่าที่จะทำร้ายจิตใจตัวเองจนเกินไปบางทีคิดเยอะคิดมากเนี่ยมันเหมือนยิ่งคิดซ้ำไปซ้ำมานะยิ่งนอนไม่หลับด้วยมามันยิ่งทำให้เป็นการทำร้ายจิตใจตัวเองไปเรื่อยๆนะครับคุณจงมีความ สุขในความรักเนอะมีความสุขกับการใช้ชีวิตดีกว่าอย่าไปคาดหวังอย่าไปคิดเยอะจนเกินไปสร้างพลังใจตัวเองจะดีกว่านะเอออย่าใช้ชีวิตให้มันเป็นความทุกข์กดดันตัวเองเกินไปนะเรามีชีวิตก็ทำความสุขให้เกิดขึ้นในปัจจุบันก็จะดีกว่านะครับ แล้วเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นงัดข้อนะครับ อืม คือสิ่งที่ต้องระวังคือใจของคุณเนี่ยแหละนะบางทีมันงัดข้อเนี่ยคือใจตัวคุณมีแต่ความลังเลว่ารักใหม่รักเก่ารักเก่ารักใหม่นะเหมือนคล้ายๆคนที่กำลังจะเด็ดดอกไม้อะเออรักไม่รักทำไม่ทำกลับไปไม่กลับไปมีแต่ความลังเลสงสัยมีแต่ความแบบให้เวลามันผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเออมันโอกาสที่จะพลาดเออความรักที่ดีเนี่ยมันมีมาเหมือนกันเพราะว่าใจคุณไม่พร้อมสักทีนะเออจะรอให้มันไปถึงยันแก่เลยเหรออะไรเงี้ยนะเออเราปรับใจตัวคุณให้ดีขึ้นดีกว่านะเดี๋ยวจะเอ่อพลาดโอกาสความรักดีๆที่เข้ามาด้วยเช่นกัน หนึ่งนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระวิษณุนะครับอืมในเรื่องของพลังงานนะช่วงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเรื่องของครูบาอาจารย์นะไพ่ใบนี้บ่งบอกชัดเจนมากๆนะครับในเรื่องของการที่มีครูบาอาจารย์นะมีเทพเทวาคอยที่จะปกปักรักษาคอยจะดูแลรักษานะครับในเรื่องของตัวตนของตัวคุณในเรื่องของอ่าไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรนะครูบาอาจารย์คอยย้ำคอยเตือนมาทางเซนส์มาทางความรู้สึกนะครับมาทางการที่คุณจะพบรักจะเจอรักบางทีบางครั้งเทพเทวาเนี่ยส่งมาให้ด้วยซ้ำไปแต่คุณบางทีนะมันแบบมองข้ามอะมองผ่านอะไม่สนใจไม่ใส่ใจทุกแต่เรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆมีโอกาสที่คุณไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาด้วยซ้ำไปถ้าคุณมีการขอมีโอกาสจะสมหวังด้วยนะครับแต่ก็ระวังว่าขอไปแล้วสมหวังแล้วเอ้ยมันเหมือนมีคนเข้ามาแล้วอะแต่คุณไม่เอาเองคุณมองเฉยคุณมองผ่านมองว่าคนนั้นไม่ดีคุณมองว่าคนนั้นไม่ดีแต่จริงๆแล้วเทพเทวาท่านส่งมานะเออนั้นต้องเปิดใจให้เยอะๆตั้งสติให้มากๆนั่นเป็นสัญญาณที่ครูบาอาจารย์บ่งบอกแล้วนะอย่าตีกับตัวเองจนเกินไปนะเออดูตามหลักความเป็นจริงด้วยนะครับบางทีคู่ครองคนรักนะครับก็จะมากับเทพเทวาได้ด้วยนะสองไพ่ขึ้นในเรื่องของพระตรีมูรติมาย้ำเตือนอีกหนึ่งครั้งนะครับเทพเทวายิ่งถ้าคุณไปไหว้พระตรีมูรตินะครับ ก็จะยิ่งทำให้สมหวังมากขึ้นในเรื่องของความรักคุณสามารถไปไหว้พระตรีมูรติได้นะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับนะจะไหว้ได้ทั้งพระศิวะพระพรหมพระนารายณ์นะครับเป็นตรีเทพนะความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จความเอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความสมหวังต่างๆเนี่ยก็จะสมหวังดั่งใจนะครับนะรวมไปถึงเห็นไหมไพ่ขึ้นมาเป็นเหมือนสัญญาณบอกเลยนะว่าการไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยปกปักรักษาและดวงคุณในเดือนนี้ยิ่งถ้าไปไหว้พระตรีมูรติก็จะสมหวังในความรักมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่ขึ้นสติปัญญานะครับอืมในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังคือในเรื่องของการที่คุณเข้าหานะเข้าหา คนที่คุณคุยด้วยนะครับการเข้าหาเนี่ยก็ต้องใช้สติปัญญานิดหนึ่งนะอย่าใช้ความใจร้อนนะครับคือหากใช้ความใจร้อนการเข้าหาที่คุณอยากจะให้เขาชัดเจนอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอยากให้เขาเป็นแบบนี้บางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ใช่เวลาเพราะยิ่งตัวตนตัวเขาเนี่ยเขาอยากจะเคลียร์ใจตัวเองก่อนเมื่อเขาพร้อมที่จะบอกอะไรบางอย่างกับคุณนะครับในเรื่องของความรู้สึกก็ดีในเรื่องสิ่งที่เขาผจญอยู่พบเจออยู่เนี่ยนะรอคอยสักนิดหนึ่งนะครับให้เขา ชัดเจนในเรื่องของตัวตนตัวเขาก่อนนะครับ แล้วก็เมื่อคุณรอได้เนี่ยเขาพร้อมเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับ จริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี่ยไม่ได้ออกมาแย่เลยนะเออเพียงแค่ว่าเป็นเรื่องของการรอคอย เป็นเรื่องของการเข้าใจอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะอย่าเพิ่งเร่งรีบอย่าเพิ่งใจร้อนจนเกินไปนะครับ อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะครับอืมครูบาอาจารย์นะบ่งบอกในห้องช่วงนี้นะครับให้คุณเนี่ยเอ่อทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางบ้างนะครับ ยิ่งเป็นหากคุณบ้านของคุณเนี่ยมีศาลพระภูมินะหรือว่ามีศาลเจ้าที่นะครับหรือเป็นในหมู่บ้านนะเออหรือใครอยู่คอนโดเนี่ยก็มันมีศาลพระภูมิทุกที่อยู่แล้วนะครับเอ่อเป็นเรื่องของการที่คุณปรับพลังงานนะของบ้านตัวคุณได้จากการทำบุญนะไม่ว่าคุณจะสวดมนต์นะนั่งสมาธินะครับหรือว่าไปทำบุญใส่บาตรอะไรก็ตามเนี่ยก็ให้ระลึกนึกถึงนะอุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับทำให้เมื่อคุณอยู่อาศัยเมื่อคุณจะทำอะไรเนี่ยก็จะมีความสมหวังนะแล้วก็เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยก็จะคอยเปิดทางนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งที่หวังก็จะสมหวังมากขึ้นนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของแม่ตะเคียนนะครับไพ่ขึ้นรุกกับเทวดาจะขึ้นแต่เทพเทวานะขึ้นกับเทวดาประจำตัวนะครับคือในห้วงช่วงนี้นะการที่คุณจะเกิดสติปัญญาเนี่ยการที่คุณจะมีสติอะไรบางอย่างไม่มีอะไรมาขัดมาขวางไม่มีอะไรมาทำให้คุณหลงระเริงนะแล้วก็พลาดความรักในเรื่องความชัดเจนในความรักบางสิ่งบางอย่างเมื่อคุณได้ทำบุญนะสร้างกุศลนะสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยก็ให้อุทิศบุญอย่างที่บอกว่าทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางด้วยทำบุญให้กับเทพเทวาประจำตัวครูบาอาจารย์ด้วยนะครับแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรเทวดาเพื่อจะหนุนนำคุ้มครองให้คุณเนี่ยมีแต่ความสมหวังนะมีสติปัญญาเพื่อจะ มองเห็นความเป็นจริงนะแล้วก็ในเรื่องของความรักก็จะเกิดความชัดเจนจากสิ่งที่คุณมองจากการที่คุณมีสติปัญญานี่แหละครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่ขึ้นเดินทางนะครับอืมสิ่งที่ต้องระวังนะมันเป็นเรื่องของการเมื่อวางแผนอะไรบางอย่างไว้แล้วในเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความรักเนี่ยนะอ่ามันเป็นเรื่องของสิ่งที่ พอเวลาเราตกลงอะไรบางอย่างไปแล้วเนี่ยก็ต้องลงมือทำเลยนะครับแล้วก็เวลามันทำอะไรไปแล้วเนี่ยมัน มันย้อนกลับมาแก้ไขไม่ได้แล้วอะนะทุกทุกอย่างมันทำครั้งเดียวทุกๆอย่างมันเป็นไปแค่เพียงหนเดียวเนี่ยนะเมื่อเกิดอะไรก็ก็แก้ไขดีกว่าเออเนี่ยไพ่ก็เดินทางคือมันไปข้างหน้าแล้วนะครับเราวางแผนก็ให้มันเป็นไปตามรูปแบบของมันและพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปพร้อมที่จะเอ่อสร้างความสุขที่ดีเออสร้างความสุขที่มันมองหน้าแล้วมันก็เหมือนแบบเออมีความสุขอะไม่มีอะไรที่มันกระอักกระอ่วนใจเออมันไปด้วยกันเออไม่มีความลับนะไม่มีอะไรปกปิดปิดบังนะนี่ต้องระวังคือมีอะไรก็เปิดเผยมีอะไรก็พูดคุยดีที่สุดจะได้ไปกันต่อแล้วก็สร้างอนาคตที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นครอบครูครอบเสียนะครับในเรื่องของครูบาอาจารย์นะบ่งบอกว่าคุณเนี่ยเป็น คนมีครูนะเออมีครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษาดีอยู่แล้วนะให้คุณอยู่ในศีลในธรรมนะทำคุณงามความดีต่อไปนะครับแล้วก็ท่านจะคอยปกปักรักษานะให้คุณและชีวิตคู่ของคุณเนี่ยมีแต่ความสำเร็จเออมีแต่ความสมหวัง ทุกอะไรไม่สบายใจอะไรก็จงพูดจงบอกจงอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงอธิษฐานกับครูบาอาจารย์และครูบาอาจารย์จะคอยหนุนนำช่วยเหลือตัวคุณนะครับไม่ให้ขาด ตกบกพร่อง สองไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรุฬหกนะครับพลังงานของท้าววิรุฬหกเนี่ยนะบ่งบอกเรื่องของการ ไหว้นะที่เกี่ยวกับพญาครุฑนะครับคุณสามารถจะไปไหว้พญาครุฑที่ตรอกครุฑก็ได้นะครับในเรื่องของการไหว้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์การไหว้เกี่ยวกับพญาครุฑเนี่ยช่วยหนุนนำให้ความรักมีความมั่นคงมากขึ้นนะคุยกันด้วยเหตุและผลไม่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะครับจะให้สิ่งต่างๆเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยไปไหว้ร่วมกันนะขอพรท่านนะให้ความรักอยู่ยงนะไปในเรื่องของยันแก่ยันเฒ่าได้เลยนะเออแล้วก็ลดปัญหาต่างๆให้ออกมาด้วยทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับในวันนี้ดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับไพ่ขึ้นเสี่ยงทายนะครับโอ้โหเสี่ยงทายนะคือบางทีบางอย่างเนี่ยก็ทำตามแบบสุ่มๆนะ <laughs> คือในเรื่องของการงานคนที่กำลังหางานเนี่ยคือโอกาสมันก็มีเข้ามาอยู่แล้วนะครับแต่โอกาสเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มันเหมือนแบบพิสูจน์ใจนะเออพิสูจน์ความรู้พิสูจน์ความสามารถตัวคุณนะไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันต้องพึ่งดวงอย่างเดียวนะบางทีเอ่อทำอะไรที่มีระบบระเบียบแบบแผนดีกว่านะไม่ได้หมายความว่าเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยเรื่องของเทพเทวะไม่ช่วยเรื่องของการไปขอไม่ช่วยแต่เป็นเรื่องของการที่คุณต้องโฟกัสในเรื่องการกระทำก่อนเป็นอันดับแรกในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการที่มีพลังงานบางอย่างที่ช่วยเหลือเนี่ยมันก็จะส่งเสริมตามมามากกว่านะครับ ไพ่ขึ้นเป็นอำนาจนะครับอืมในเรื่องของ งานนะอืมในเรื่องของความตั้งใจนะ การที่จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งการที่จะได้โอกาสต่างๆเนี่ยคือไพ่ขึ้นแบบนี้บ่งบอกถึง หัวหน้างานนะเออบอกถึงผู้บังคับบัญชานะถึงแม้ว่าในตำแหน่งนะในตำแหน่งในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะจริงๆเขามองถึงความเปลี่ยนแปลงของคุณอยู่นะอืมแล้วก็พยายามมองถึงความสามารถของตัวคุณอยู่นะแต่เขายังหลบซ่อนอยู่นะเขายังไม่ได้เอ่อชัดเจนขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้หมายว่าคุณจะถูกละเลยจากผู้หลักผู้ใหญ่นะเออในเรื่องปัญหาต่างๆเนี่ยเพียงแค่ว่ายังไม่ใช่จังหวะตอนนี้มากกว่าซึ่งในสิ่งที่ต้องเอ่อระวังเนี่ยมันเป็นจุดที่คุณต้องทำหน้าที่ให้เต็มที่อย่าละเลยถึงแม้ว่าจะเป็นความยากลำบากถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่งานคุณก็ไม่เป็นไรนะครับอย่าไปเอ่อคิดเยอะคิดมากทำหน้าที่ตัวเองอย่างน้อยก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะคอยมองคุณอยู่เบื้องหลังอยู่ในปัจจุบันนะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับไพ่ขึ้นเป็นป่าวประกาศนะครับ เป็นเรื่องของการเริ่มต้นบางอย่างเนี่ยโอกาสบางอย่างเข้ามานะคือสิ่งที่ต้องระวังคือการที่คุณจะเริ่มทำอะไรสักอย่างมันก็ต้องมาจากการคิดไตร่ตรองนะครับให้มีความรอบคอบให้มีความชัดเจนนะครับบางสิ่งบางอย่างกลัวกังวลเกินไปมันก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะก็ต้องทำจิตใจให้มันแบบสบายๆนิดนึงเออบางทีมันคิดเยอะเกินไปมันก็ กลับกลายเป็นแบบเอ๊ะทำดีไม่ทำดีนะสองจิตสองใจตัดสินใจไม่ถูกนะเปิดใจออกมาเลยนะเอออยากทำอะไรก็ทำไปเลยนะครับแต่ก็ต้องยึดมั่นในรากฐานในเรื่องของธุรกิจที่ทำอยู่ทำให้มันเต็มที่ด้วยนะครับแล้วก็โอกาสมาคว้าเท่าที่คว้าได้คว้าเท่าที่คว้าไหวนะก็เพียงพอนะครับ แนวทางที่หนึ่งนะครับไพ่ขึ้นตั้งศาลนะครับเอ่อในเรื่องของความมั่นคงนะครูบาอาจารย์บอกว่าในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นจุดหลักสำคัญนะในห้วงช่วงนี้ที่เอ่อคุณเองต้องอย่าหลงลืมครูบาอาจารย์อย่าหลงลืมการทำบุญอย่าหลงลืมอยู่ในศีลในธรรมเพื่อจะหนุนนำเหมือนเป็นพลังบุญเหมือนเป็นพลังงานครูบาอาจารย์ที่จะคอยหนุนให้ทุกๆอย่างดีขึ้นรวมไปถึงเรื่องของสติด้วยในการใช้จ่ายในการจัดการบริหารต่างๆไม่มีความหลงระเริงเออมีสติมากขึ้นเมื่อจะใช้จ่ายก็ตามเหมือนมีพลังงานบางอย่างที่มาบ่งบอกคุณนะเออนะมาย้ำมาเตือนนะมาเป็นเหมือนแบบให้คุณเกิดฮิริโอตปะ <laughs> คือเกิดความเกรงกลัวต่อบาปเกรงกลัวต่อการใช้เงินแบบนี้มีครูบาอาจารย์คอยบ่งบอกนะมีครูบาอาจารย์คอยย้ำคอยเตือนนะเป็นเซนส์นิดหนึ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ แนวทางที่สองไปขึ้นในเรื่องของพระศุกร์นะครับอืมในเรื่องของกิเลสตัณหาทั้งหมดทั้งมวลนะครูบาอาจารย์บ่งบอกนะว่าห่วงช่วงนี้ระวังในเรื่องการใช้จ่ายส่วนตัวนะซื้อโน่นซื้อนี่ซื้อนั่นเยอะจนเกินไปมากเกินไปหรูหราเกินไปนะนะก็ต้องระวังให้ดีนะครูบาอาจารย์มองอยู่นะเออแต่ก็เตือนเท่าที่เตือนได้นะนะสุดท้ายมันก็จะมาทุกข์นะเนี่ยก็ต้องอยู่ในความเป็นจริงด้วยนะจัดการบริหารการเงินตัวคุณให้ดีไม่งั้นเนี่ยครูบาอาจารย์ก็ช่วยอะไรไม่ได้หากคุณทำอะไรลงไปด้วยกิเลสตัณหาของตัวคุณเองนะครับ